เค้กกับคุณ
คนแบบไหนทำเค้กน่ากลัวแบบนี้เนี่ย คุณเป็นหมอโรคจิตปะเนี่ย หนูอยากชิมก่อน ชิมก่อน
ถ้าเกิดจะคัดนะแบบผมตัดข้อมือเลยนะ
ได้ปะได้
อร่อย
ลองตัดเลย
เต้ยต้อง
ลองกัด
เนี่ยพี่เต้ยทำให้ดูปึ๊บเนี่ยกัดไปจากมีดอย่างนี้ก่อนแล้วก็เอามือจับอย่างนี้ครับ เต้ยเต้ยเต้ยหยุด
ได้แต่ว่ามันจะตก
ปึ๊บ
ได้
เฮ้ยสวยงาม
พี่อย่าว่าเต้ยเต้ยซ้อมครับ
ได้ค่ะหนูทำเพื่อละคร
แบบ
หนูทำเพื่อละคร ช่วยถือ
ระวัง เดี๋ยวมันโอ๊บ มันแปะไว้ให้มันเหนียวๆอย่าให้มันเลื่อน
มันเหนียวมาก ทั้งต้นเนี่ยยังเหนียวเลยเนี่ย
ลองมั้ยล่ะ
ไม่เอา
โอ้ยเรานี่มันก็ซนจริงๆถ้าเกิดมันหล่นลงไปนะ
มันไม่หล่นมันเหนียวมาก
อย่างนี้แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันต่อ1 2 3 4 5 6 6 นิ้ว
เลิกกินนิ้วจริงจริงเหรอ
นี่แปะลงไปเอาไม้จิ้มฟันเล็กๆก็ได้นะมันจานจะกัดไม่ได้นะ
เดี๋ยวพี่เต้ยจะกัดไง
อยู่ตรงกลางเลยนะได้นะได้ได้
ไหนพี่เจมส์ลองยกขึ้นมาเทียบเฟรมดูหน่อยครับ
เดี๋ยวเจมจับไว้นะ
ไม่เห็นแล้วพี่เต้ยโอเค
ตอนนี้ได้แบบนี้พี่จ๊อบ
กัดไปก็อย่าลืมไม้จิ้มฟันตัวเองแล้วกัน
เฮ้ยมันเหมือนเต้ยมากเลยตัวยาวขาสั้น
เปิดหมดอยากให้เปิดหมด
อยากให้เปิดหมด
ว้าวว้าว
เขินจังแต่ถ้าแบบ
ว้าวว้าว ลงไปแล้วพี่มันไม่น่าจะช่วยได้
ลงเกงในหนู ลงเกงในหนูลงเกงในหนู ตัวอะไรมาบ้างหน่อย ครับครับ บาง ขอยืมมาหน่อยครับป่าเร่งนิดนึงจับมาออกเต็มมาเลยครับ
เรียบร้อยค่ะรอเจ็บ เฮ้ย ไม่ต้องตีแรงขนาดนั้น
โอ้ยเจ็บพอแล้ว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 มันได้ละ
โอ้ย มันจะไม่ได้ย้ายกันเพราะอย่างนี้
ไม่ต้องมาจากข้างหลัง
มันวิ่งไปทางนี้วิ่งไปจากข้างหลัง
เพลงคือ ที่มือมันไม่ได้เล่นที่เอวพ่อ
Action
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
คัดค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการมาตามมาดูตามมาดูมาตาค่ะ วันนี้นะคะต้องมีซิกแพคแต่เราไม่เห็นซิกแพค
ใช่ครับใช่
เด้
อยากโชว์ไหมคะพี่ป๋อมแปม
ไม่อยาก ไม่อยาก ไม่อยาก
ไม่อยาก
มีความสุขนะคะพี่ชาย
หนูเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ หนูเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เวลานี่นะ เวลาไปลพบุรีนะก็อย่างเงี้ย
แม่ฉันก็นั่งกินอยู่ข้างเธอนั่นแหละ
แม่ลองทำหน้านี้ดิ
ไม่ต้องฉันทำเธอทำเธอเหมือนเลย
พบกับรายการมาตามาดูมาตามดูมาตา วันนี้มาตากลับบ้านแล้ว แต่ว่าผมจะพามาดูแก๊ง คุณหมอ ที่หล่อที่สุด ในจักรวาล
ช้ากว่านี้ให้อีก
พี่ต้นเสียเวลาเพราะพี่คนเดียวเลย เราเป็นซีนเปิดตัวของคุณหมอทั้งหลาย เรามี4คนคุณหมอเนี่ยมันจะแบบดูดีมากอะ ตอนนี้เราเดินมาครึ่งวันละ ประเด็นคือมันยังไม่ดูดี
มันเลยยังเดินต่อไป
ให้ทันนะพี่อาทิตย์จริงผมไกลไปนะ
พี่ไกลไปซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายหน่อย ซ้ายซ้าย
เบาได้เบา
เบาได้เหรอ
ไม่ต้องพูดถ้าไม่ใช่บทตัวเองไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดแทนคนอื่น
อยากเล่นด้วยอ่ะ คนไข้ข้อเท้าแก่
เฮ้ย
คนแก่ข้อเท้าไก่
คือสิ่งที่เจอ
คนไข้เจ็บท้องข้อเท้าแก่ คนไข้เจ็บท้องข้อเท้าแก่
ท้องแก่ โอ้จำไม่ได้เลย
ไปกินตรงนู้น เฮ้ย เฮ้ยโอเคไปแล้วไม่ต้องเราไปกินตรงนู้นนั่นแหละเออไปกินตรงนู้น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยขอโทษขอโทษ
And action.
ไปกินตรงโน้นไปกินตรงโน้นไปกินตรงโน้น อะไรก่อน ฟู support ของตัวเอง จะต้องป้าแปะ
ไข่สองใบ อันนี้บวกกับที่มาตาย
ได้นะคะมากินได้นะคะ
แม่จำได้ใช่ไหม
มีใครจะกินตำถาดตำแตงอะไรก็มาสั่งได้ ค่ะแม่600 บาท
วันหน้าแม่จะมีป้ายเต้ยด้วยนะ
605 บาท
เยอะจัง
ไม่เป็นไรค่าเข้ากล้องค่ะแม่
ค่าตัว
เจริญเจริญนะค่าจ้างค่าจ้าง
อันนี้จริงไหมมีหนอนทำไม
ไม่ใช่อะไรแดงๆอ่ะแดงๆคืออะไรอ่ะมีพริกอ่ะ
มันกินส้มตำเหมือนไหมเอามิโซะตำไหมถั่วเหลือง
โอ้ย
ยังไม่จบ
โอเค มาตามมาดูมาตามดูมาตา วันนี้นะครับเรามาดูขี้หมากัน
ใช่ค่ะ เราจะมาวิจัยขี้หมากันนะคะว่าในขี้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง หมาตัวนี้นะคะเขากินอะไรมาบ้างคะคุณเจมส์
ผมสังเกตนะครับ มีใบกะเพรา
ครับผม
มีพริก
หมากินพริกและใบกะเพรา
ใช่ครับเพราะว่ามันมีสีแดงๆแล้วก็มีใบกะเพราอยู่
ค่ะ จากการที่ลองวิจัยดูแล้วเนี่ย คิดว่าหมาตัวนี้ มาจากที่ไหนคะ
ผมคิดว่าน่าจะมาจากที่ฮอลแลนด์ พอดีว่าที่บ้านผมมีสุนัขแล้วสุนัขของผมก็ได้พบกับหมาที่ฮอลแลนด์ตัวหนึ่ง
ครับผม
แล้วเขาก็บอกว่าอาหารไทยเนี่ยอร่อยมาก
อ๋อเขาชอบ
เขาชอบ ขอทางด้วยครับ คุณทำอะไรอะ
โอ๊ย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  เจมอยากแกล้งเลย
ไม่ได้แกล้งแต่ว่าจะพยายามนะ
พร้อมครับพร้อมเงียบนะครับ
จะพยายามไม่ให้แตก
ตกใจครับขอโทษค่ะ
And action.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
คุณเดี๋ยวผมช่วย เป็นไรเปล่าคุณ คุณเป็นไรเปล่าคุณเป็นไรเปล่า
เจ็บกว่าทุกครั้งเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย คุยคราวนี้เจ็บอ่ะ คราวนี้คือแบบดังแตก
เอาหน้า
เรารักเจมไงถ้าเจมมีความสุขแล้ว
หน้าในถัง
อันนี้มีหน้า เผื่อไว้ พี่เต้ยมีหน้าพี่เจมส์
ดีมากทำดีมากเต้ยทำ
คัด4 take 1 A B C N slate
เต้ยแต่เขาจะไม่เจ็บหรอไม่เป็นไรหรอกสมน้ำหน้าเมื่อกี้มันทำแรง โอเคเต้ย
คัดก่อนจ้าคัดครับ
เจ็บปะ เจ็บหรอ สะดุด
คัด3 take 1 A B C N slate
ขอโทษนะ
ไล่ไปแล้วนี่เนาะ
ผมว่านี่ไม่ใช่การแสดงแล้วแหละมันเป็นการแก้แค้น